ฐิสาชิลมากสำหรับความรัก มีเข้ามาก็คุยกันถ้าไม่ใช่ก็เฟด ฐิสาวริฐิสาลิ้มธรรมหิศรเปิดโลกใหม่ในวงการ TikTok และการโปรโมทละคร เล่ห์ร้ายเกมลวง หลังจากที่โดดเข้าสู่วงการ TikTok อย่างเต็มตัวแล้วสำหรับนางเอกสาวจากละคร เล่ห์ร้ายเกมลวง ทางช่อง เจ็ด เอช ดี อย่างฐิสาวริฐิสาลิ้มธรรมหิศรที่หลังจากปลดล็อกภาพลักษณ์แม่ชีก็ได้ลุกขึ้นทำอะไรใหม่ๆและเปิดโลกใหม่ของตัวเองทั้งในด้านการเต้นและการไลฟ์พูดคุยกับแฟนๆยาวนานหลายชั่วโมง ล่าสุดฐิสาได้มาร่วมโปรโมทละคร เล่ห์ร้ายเกมลวง ในงาน Exclusive Press Interview ที่อาคาร เจ็ด ช่อง เจ็ด เอช ดี ซึ่งได้เปิดเผยถึงการรับบทเป็นพัชนินในละครเรื่องนี้ว่า บทบาทของฐิสาในละคร ที่รับบทเป็นพัชนินค่ะเป็นนักแสดงในเรื่องทุกคนในเรื่องจะแต่งตัวสวยหล่อเพราะตัวละครก็เป็นนักแสดงทุกคนจะมี character ที่ต่างกันไป ส่วนพัชนินจะเป็นคนตรงๆไม่ยอมใครถ้าใครทำร้ายเราก็จะไม่ยอมสู้กลับแน่นอนและเป็นการกลับมาร่วมงานกับเปรี้ยวทัศนียาอีกครั้งในเรื่องนี้จะตบกันตลอดทั้งเรื่อง แต่พอเราเคยทำงานด้วยกันมาแล้ว ก็รู้สึกว่าเรารับมือได้สบายใจมากขึ้น ความสัมพันธ์ในละครกับเปรี้ยวทัศนียา เมื่อผู้จัดละครอย่างเติ้ลตะวันพูดถึงความเข้มข้นของตัวละครที่ฐิสากับเปรี้ยวเล่นว่าแซบกินกันไม่ลงเลยฐิสาก็ได้ตอบว่าจริงๆไม่แน่ใจนะคะว่าแซบไปทางไหน แต่ในละครก็จะไม่มีใครยอมใครเป็นการสู้กันคนละแบบ ส่วนเสื้อผ้าหน้าผมในเรื่องก็ต่างกันไปเลยค่ะ ทุกคนสวยหล่อกันหมด ก้าวเข้าสู่วงการ TikTok หลังจากละครปิดกล้องฐิสาก็เริ่มต้นเล่น TikTok จริงจังขึ้นโดยเผยว่าจริงๆฐิสาไม่เคยเล่น TikTok เลยค่ะแต่เพื่อนๆชวนให้ลองเล่นดูเพราะมันสนุกดีอยากให้เราได้เปิดโลกบ้างก็เลยลองเข้ามาในวงการ TikTok เตรียมทำคอนเทนต์เต้น cover ไหม สำหรับการเต้น cover นั้นฐิสากล่าวว่าไม่น่าจะใช่ค่ะถ้ามีเพื่อนก็อาจจะจอยๆกันไปแต่ไม่ใช่แนวที่ทีจะทำเอง อัปเดตเรื่องความรัก เมื่อถามถึงสถานะหัวใจฐิสาบอกว่าตอนนี้ฐิสาโสดค่ะแต่ไม่ได้รู้สึกเหงาอะไร ความรักสำหรับฐิสาในตอนนี้มุมมองเปลี่ยนไปเยอะมาก จากเมื่อก่อนที่อาจจะคาดหวังเยอะ ตอนนี้เรารู้สึกสบายใจกับตัวเองมากขึ้น ถ้ามีใครเข้ามาคุยกับเราก็จะเป็นไปตามจังหวะและเวลา ฐิสาเปิดใจว่าเธอผ่านจุดที่เคยเสียใจมาแล้วและตอนนี้จึงรู้สึกแฮปปี้กับการใช้ชีวิตตัวเองถ้ามีใครเข้ามาก็คุยกันไปเรื่อยๆค่ะ ถ้ามันสบายใจก็ทำไป คำแนะนำจากคุณแม่ เรื่องความรักคุณแม่ของฐิสาก็ยังคอยห่วงใยโดยเฉพาะเมื่อเห็นลูกสาวโตขึ้นและเริ่มใช้ชีวิตอิสระมากขึ้นคุณแม่ห่วงอยู่ค่ะ แต่ก็ปล่อยให้เราโตขึ้นและดูแลตัวเองได้ฐิสากล่าวพร้อมเสริมว่าการที่ไม่ได้คาดหวังความรักจากใครมากนักก็ทำให้ชีวิตส่วนตัวมีความสุขมากขึ้น สรุป ฐิสาในวันนี้ไม่เพียงแต่เป็นนางเอกสาวจากละครเรื่องเล่ห์ร้ายเกมลวงแต่ยังเป็นติ๊กต็อกเกอร์คนใหม่ที่เปิดโลกใหม่และเชื่อมต่อกับแฟนๆอย่างใกล้ชิดการใช้ชีวิตโสดอย่างมีความสุขและการเติบโตเป็นคนที่เข้าใจตัวเองมากขึ้นถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในชีวิตของเธอ